เพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะ
วันนี้บอสอยู่ที่ไหนวันนี้
บ้านครับ
วันนี้อยู่ที่บ้าน ที่บ้านไหน
บ้านตายาย
บ้านตายายอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้บอสจะไปเก็บมะม่วงมาให้เพื่อนๆดู ใช่ไหม มะม่วงที่บอสกับพ่อปลูกไว้
ใช่
เราจะไปดูครับมะม่วง อ่ะ
เราจะไปเก็บกล้วย
ครับ ด้วย เก็บมะม่วง เราจะไปนะครับ
มันจะไม่มีงูใช่ไหม
ไม่มี เดินไป ไหนมะม่วง
นั่นไง นั่นไง ลูกนั้นเลย
ไหน
น่ะ น่ะ
อย่าพึ่ง ลูกใหญ่ ดูก่อนว่ามันมีกี่ลูกต้นนี้
หนึ่งลูก
ฮะ
หนึ่งลูก
ต้นนี้หนึ่งลูก เดี๋ยวเอาไว้ก่อน อันนี้ อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ
ฮะ
อันนี้เอาไว้ก่อน อย่าพึ่ง อันนี้นับหนึ่งลูก
หนึ่งลูก
หนึ่งลูก นั่นลูกที่สอง
ไหน
นี่ใช่ไหม นี่ลูกที่สอง
เออ ใช่
นี่ นี่ ลูกใหญ่ มีสองลูกใช่ไหม อย่าพึ่ง แล้วก็มีต้นนี้มีลูกที่สาม นี่มีสามลูก แล้วก็มีลูกที่สี่ ต้นนี้ลูกที่สี่ มีสี่ลูก เดี๋ยวกลับบ้าน ตอนเรากลับ เอ้ย อย่าพึ่ง ตอนเรากลับชลบุรีเราค่อยมาเก็บ เนาะ อันนี้
เก็บตรงนั้น
แล้วมาดูต้นนี้ครับ
ต้นนี้มีเยอะเลย
ต้นนี้ อ่ะ เดินไป เออ นี่ นี่ ต้นนี้เยอะ
เราไม่เก็บเหรอ
ต้นนี้เราจะเก็บไปหนึ่งลูก อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเรานับดูก่อนว่ามันมีกี่ลูกต้นนี้ ให้บอสนับดูสิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า สิบ
เออ <laughs> ทำไมเยอะจัง เออ เดี๋ยวให้บอสเก็บไปลองชิมดูหนึ่งลูก เอาลูกนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเบาๆ โอ้ ได้มาแล้วเพื่อนๆ เออ ระวังยางมันนะ เอาขั้วมันลงงี้ จับงี้ ไป คราวนี้เราจะเอาไปให้แม่ เราไปล้างก่อน เออ เราจะไปล้างนะ
เราจะเอา
เราจะเอาไปให้แม่เป็นคนล้างให้เรา เนาะ เออ
แล้วเราก็ไปทำน้ำจิ้มเหรอ
แล้วหลังจากนั้นคือเราอะจะมารดน้ำให้เขา โอเคป่ะ เพราะว่าเราเอาลูกเข้ามาแล้ว คราวนี้จะเอามะม่วงไปให้แม่ หนึ่งลูก ไป เอามะม่วงไปให้แม่
โอ้โห เอามะม่วงให้แม่เหรอ อุ้ย ได้มะม่วงลูกใหญ่จัง
ให้แม่ทำแล้วเราเก็บลูกกันแล้วเราจะไปรดน้ำให้เขา
ใช่
โอเค ไป เดิน ไป นำไปเลย นำไปเลย เดินไปเลย ไปรดน้ำให้เขา
รดน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน
ครับ ไป
ก็จบกันแค่นี้นะครับ
รดน้ำก่อน อย่าพึ่ง ไป
โอเค กลับ
อันนี้พ่อได้เตรียมสายยางให้บอสแล้วนะ
โอเค
บอสก็หยิบสายยาง หยิบสายยางมาเลย
เปิดน้ำก่อนนะครับทุกคน
อย่าเพิ่งเปิด หยิบสายยางมาก่อน
สายยาง
มาเลย เดินมา
โอเค เปิดน้ำก่อนนะ
อย่าเพิ่งเปิด เดินไปก่อน
แล้วพ่อเป็นคนเปิดน้ำ
ครับ เดี๋ยวพ่อเปิดเอง
นี่ไง ใช้ปืนฉีดน้ำ
ลากไปเลย ลากไปเลย
โอ้ย
ลากไปเรื่อยๆ ลากไปวาง วาง วาง ลากไปวาง ลากไปอีก เออ วาง วางตรงโคนเขา วางตรงโคนเขานู่น โคนนู่น โอเค เออ วางอย่างนั้นแหละ วางอย่างนี้ วางให้มันหงายขึ้นอย่างนี้
ไปเปิดน้ำก่อน
นี่
เปิดน้ำเลยนะ
บอสเปิดน้ำเลย เปิดสุดเลย มา มาดู มาดู นี่ โอ้ นี่ครับ บอสรดน้ำให้เขาครับ โอ้ วิธีรดน้ำนะครับ นี่คือวิธีรดน้ำนะครับ
เอาไว้เป็นปืนฉีดน้ำ
เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวรดอย่างนี้ก่อน รดน้ำไปก่อนนะ เออ พอเรารดไปก่อนสัก 5 นาที แล้วก็บอสก็เดินไปปิดน้ำ แล้วพ่อจะย้ายตรงนี้ไปต้นนู้น โอเคปะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง
น้ำมันกระเด็นไปแล้ว หันกล้องมาทางบอสบ้างดิ นี่นะทุกคน หญ้ากินได้
นะ กินได้ที่ไหน ไม่ได้ หญ้าก็กินไม่ได้ หญ้าเขาเอาไว้ให้ควาย
อันนี้น้ำตกนะทุกคน น้ำตก มันคือปืนฉีดน้ำล่าสุด
เออ เอา ลองไปปิดที่ เดี๋ยวพ่อจะย้ายไปต้นนู้น ว่ามันจะสวยขนาดไหน อ่ะ บอสกำลังปิดน้ำนะครับ ปิดเลย โอเค
พ่อดึงสายไปเลย
โอ้ย อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด ปิดก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าว เปิด เออ อ้าว ทำไมไม่หมุน เปิดเลย เปิด เปิด เปิด
โอเค
อ๋อ ปิดก่อน มันไม่หมุน ปิดก่อน ปิด
เอ๊ะ
ปิดเบาๆ เดี๋ยวมันหัก เดี๋ยว เปิด เปิด เปิดเลย
ทำไมน้ำมันไม่โดนต้นไม้เลย มันไปข้างๆ อะ
ปิดก่อน ปิด เดี๋ยวมันโดนโทรศัพท์ อย่าเพิ่งเปิด เดี๋ยวพ่อเอาขึ้นข้างบนก่อน เอาลองเปิดสิ โอเค เอาปิดก่อน ปิดก่อน
ปิดแล้ว ปิดแล้ว
เดี๋ยวหาที่ห้อยก่อนนะ พึ่งนะ
เปิดน้ำดูนะ
เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อ้าว เปิดเลย โอเค เดี๋ยวนี้แจ๋วเลย นี่ครับ ได้เครื่องมือรดน้ำมาครับ อ้าว อันนี้เรารดน้ำเสร็จแล้วนะ
แล้วก็จะไปทำน้ำจิ้ม
อันนี้รดน้ำเสร็จแล้ว เราก็ปิดน้ำ ปิดน้ำเลย แล้วก็จะลาเพื่อนๆ แล้ว ปิด ปิดน้ำ
ฉีดน้ำเยอะๆให้ได้โตไวๆ
พอแล้ว ปิดน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
บายเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย